สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ครับผม เช้าวันนี้เวลา ศูนย์เจ็ด สามสิบแปด นาทีโดยประมาณครับ เหมือนเดิมครับ เล่นลูกกลิ้งท่ายืนครับ ผมกำลังอยากจะเล่าให้ฟังว่า ส่วนมากคนเล่นลูกกลิ้งเนี่ยจะถอดใจก็เพราะว่าปวดแขน ปวดหน้าท้อง ปวดมาก ปวดแขน ปวดหลังเลยครับ ฉะนั้นแล้วการปวดนั้นครับ ผมกำลังอยากจะเล่าให้ฟังว่าจาก ประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับ การปวดนั้นเป็นการบ่งบอกว่ากล้ามเนื้อของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีครับนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บท่านอย่าหยุดเล่นนะครับ เล่นต่อไปครับ เพราะการปวดนั้นเป็นการปวดที่ดี ผมก็ปวดครับปวด แต่เล่นไปสักระยะมันก็จะอยู่ตัวครับผมนะครับอ่ะ เรามาเล่นท่ายืนกันครับ เพราะว่า กล้ามเนื้อของเราเราดันกั้นเกร็งนะครับ มันจะปวดนะครับ บางครั้งเหมือนเนื้อปั้น เหมือนเนื้อจะฉีกนะครับ เหมือนเนื้อจะฉีก เหมือนเนื้อจะผลินะครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านเล่นต่อไปนะครับ เวลาเล่น ทำเท่าที่เราทำได้จำไว้อย่างเลยนะครับ อย่าฝืนนะครับ ถ้าฝืนแล้วเราเหนื่อยมากๆ ไม่ดี ถ้ารู้สึกเหนื่อยหยุดพักแล้วต่อยกหนึ่งทันทันทีเลยครับ หยุดพักก่อนนะครับ หยุดพักวอร์มร่างกายผายปอด อะไรก็ว่าไปครับ ให้ร่างกายเราเกิดแรงฮึดอีกครั้งหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่ง ถ้าเราฝืนปุ๊บเนี่ย มันจะหมด พอหมดปุ๊บ เราจะได้รับบาดเจ็บ รับได้รับบาดเจ็บไม่พอปุ๊บ ร่างกายเราถือไม่คือไม่ดีนะครับผม แล้วค่อยมาต่อยกหนึ่งครับอ่ะ เมื่อกี้ผมได้ห้าครั้ง ฝั่งนี้อีกห้าครั้งครับ เป็นสิบครั้งในแต่ละวันนะครับ วันละสิบครั้งก็สุดยอดนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ